เปิดศึกการต่อสู้แบบมันๆแบบนี้ครับ ดูเอฟเฟกต์สิครับ โอ้โห เป็นไง สุดยอดเลยใช่ไหมครับ กับสงครามแร็กนาร็อกที่เราเนี่ยจะได้สัมผัสในเนื้อเรื่องการต่อสู้อันดูเดือดครับของเทพเจ้า ซึ่งเราเนี่ยก็จะมีตัวละครให้เลือกหลากหลายเลยนะ แต่ว่าตัวละครอื่นๆที่เราจะเลือกได้เนี่ยเราต้องทำการปลดล็อกก่อนนะครับ โดยการผ่านด่านไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ยังสามารถที่จะทำการฟาร์มพวกอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกราะเป็นดาบ เป็นหมวก เป็นโล่ต่างๆนะครับที่จะใส่ แล้วก็เพิ่ม status ให้กับตัวละคร และเรายังสามารถที่จะกดนะครับระบบ auto ให้มันเล่นเองก็ได้โดยที่เราไม่ต้องบังคับครับ และยังมี skill ให้เลือกอีกมากมาย skill เนี่ยเราสามารถเลือกอัพได้ตามตัวละครเทพที่เราเลือกนะ แล้วก็สามารถตกแต่งเป็นธีมเหมือนกับว่าเราเปลี่ยนดาบเป็นธีมต่างๆที่เราซื้อได้ครับ ในส่วนของ skill เนี่ยเราสามารถทำการอัปเกรดนะครับเพื่อเพิ่มระดับ ทำให้ตัว skill เนี่ยหรือการโจมตีของเราเนี่ยมีความแตกต่างจากเดิม แล้วก็มีพลังเวทเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นอาจจะมีไฟออกมาเป็นจากพายุ หรือว่าอาจจะฟันเนี่ยแล้วมีวงกว้างของพลังเนี่ยมากขึ้นครับ ซึ่งมันเป็นการขยายพลังหรือว่าอัปเกรดนะครับในการปลดล็อกก็ขึ้นอยู่กับเลเวล แล้วก็คัมภีร์เนี่ยจะเป็นการอัพระดับของตัว skill ให้มีพลังโจมตีที่สูงขึ้นครับ แล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถทำการอัปเกรดหรือปลดล็อกได้ตามเลเวลที่เราเนี่ยผ่านด่านไปเรื่อยๆเช่นกันนะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะชอบ combo แบบเก่านะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนระดับเป็นอันเดิมไม่ได้ เพราะว่าอันเดิมเนี่ยเราอาจจะอัปเกรดไปเยอะแล้ว มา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 เรียกเทพีเลยแล้วกัน ไม่ไหวละ มันอึดเหลือเกิน โอ้โห โอ้โห หมุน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 เอ้ย ตายซะ เฮ้ย มันจะตายยัง ตายหรือยัง ตายหรือยัง นี่ครับ เราก็ต้องประสาน combo skill นะ เข้าไป เออ ต้องบอกว่าเกมนี้มันมากครับ โอ้โห นี่ไง สุดยอด ไปต่อ ใช้ dash เพื่อเพิ่มความเร็วในการพุ่งไปก็ได้นะ เฮ้ย โอ้โห เยอะเหลือเกิน หลบก่อน หลบหลบโอ้โห หมอผีนี่ต้องเอาก่อนเลยนะ บอกเลย เพราะว่ามันปล่อยพลังเวทออกมาเนี่ย กระจายฟุ้งได้แรงมากครับ นี่ครับ เห็นไหม skill หมุนนี่ได้เปรียบมากเลยนะ คือเราเน้นหมุนก่อน ฟัน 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 เออ ไอหมอผี เออ เอ้ย โห อะไรเนี่ย ฟัน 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 เรียบร้อย อ้าว ยังไม่หมดอีก ฟัน อ๋อ หมุน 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 ต่อเนื่องครับ หมุนต่อเนื่อง หมุนต่อเนื่อง เออ เอาไว้เรียก เรียกเทพออกมาอีกทีนึง มา เทพีแห่งการต่อสู้ มาช่วยกันหน่อย ฟัน หมุน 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 หมุนแล้วกัน คือมันจะฟันแค่ combo เดียวนะ พอหลังจากจบเนี่ย มันก็จะจบเลยสำหรับ combo นี่ โอ้คังคกคังคก เจ้าบอสคังคก เดี๋ยวฉันจะจัดการแกเออ อึดจริงๆครับ สมกับเป็นคังคก มา อย่างมันเลยอ่ะ เฮ้ย ตายทีเดียวโห อึดไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห นี่ไง เรียกเทพมาปล่อยชุดหนึ่งครับ นี่จบ ปล่อยชุดหนึ่งจบแล้ว ตาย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  โอ้โห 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 เฮ้ย ฟุ้ม เรียบร้อย ชนะแล้วแหละ ตานี้จบ อ่า ตอนนี้ครับก็ปลดล็อกคุณสมบัติใหม่ครับ นั่นก็คือค่าพรสวรรค์ที่จะเพิ่มทำให้เราเนี่ยมีพลังพรสวรรค์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีพลังป้องกันเลือดต่างๆของเราเนี่ยสูงขึ้นครับ เราก็สามารถเล่นในการผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะเป็นเทพเจ้านะครับที่เราคุ้นเคยกันนะ ในส่วนของวิหารเทพเจ้าเนี่ยเราจะทำการปลดล็อกนะครับในส่วนของการ์ด ที่เราสามารถเรียกเทพเนี่ยมาช่วยเหลือเราได้ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในการปลดล็อก อ่าเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ อธิษฐานแล้วปลดล็อกการ์ดออกมา เฮ้ย ตึ้ง ได้อะไรบ้าง เปิดด่วนไปเลย โอเค เราได้ เราได้ระดับสูงนะครับ ระดับ P นะครับ พรีเมียม ส่วนอื่นๆก็กลางๆนะครับ แล้วก็ อ่ะ อันต่อมา อันนี้มีแค่สามดอกนะ เป็นระดับสูงเหมือนกัน เฮ้ย เปิด ปึ๊บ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  ขอตัวเด็ดๆ ตัวดีๆ แจมแจม เปิดพร้อมกันแล้วลุ้น โอ้โห ได้อันดีมานะครับ อันหนึ่ง อ่ะ แต่อันนี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ โอเค มาโอดีนกันดีกว่าครับ ดูว่าเราจะได้อะไรนะ เปิดลุ้นแล้วเปิดด่วน เดี๋ยวเราจะเปิดด่วนกัน เฮ้ย เปิดด่วน ปึ้ง ได้ตัวดีมา นั่นไง ได้พลังเทพออกมานะครับ อ่า โอเคครับ ก็อันนี้ต้องสะสมไปก่อนให้ครบสิบดอกแล้วค่อยเปิดอีกเดียวจะคุ้มกว่านะ แล้วก็มาถึงศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของการ์ดนะครับที่มีแล้ว อ่า พัฒนาได้นะครับ การ์ด การ์ดไหนที่เรามีซ้ำเนี่ยเราก็สามารถนำมาทำการพัฒนานะครับ เพื่อเพิ่ม ศักยภาพให้การ์ดเราเหล่านั้นนะครับ มีคุณสมบัติที่ดีขึ้น แบบนี้เลยครับ เพิ่มไปเห็นไหมครับ เพิ่มพลังโจมตี ปึ้ง นี่ครับ การ์ดไหนเนี่ยมีซ้ำเนี่ยเราก็สามารถนำมาพัฒนาได้เลยนะ อันนี้ยังไม่มีครับ แต่ว่ามันเป็นคู่กันนะ การ์ดใบนั้น เอ่อ หมดแล้วมั้งเนี่ย โอเค หมดละ ข้อมูลสายใยนะครับ อย่างนี้เนี่ย เปิดใช้งานได้ละ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ข้อมูลนะครับ เราสามารถมาดูแล้วก็เพื่อรับเพชรอย่างนี้ได้ ถ้าเกิดว่าเราได้การ์ดใหม่ๆนะครับ เราก็จะสามารถมาทำการปลดล็อกแบบนี้ได้ เราก็จะได้รับเพชรไปเพื่อนำไปทำการสุ่ม อ่า อันนี้จะเป็นเทพีครับที่เราเนี่ยเปิดออกมาแล้วก็ใช้ การ์ดรายเดือน อันนี้ก็จะเป็นพวก เอ่อ เติมเงินนะครับ ใครที่อยากจะเติมเงินก็ได้เหมือนกัน นี้จะเป็นเส้นทางเทพเจ้า เราก็สามารถที่จะปลดล็อกนะครับ โอเคครับ เราก็จะไปตะลุยต่อกันนะ อันนี้คือเป็นการเตรียมตัวนะครับ เราสามารถที่จะมาทำการเลือกนะครับ การ์ดตรงนี้ได้ อ่ะ เตรียมตัวเราก็ถอด แล้วก็หาการ์ดมาแทนอย่างเช่นเป็น โอ ดี นะครับ โอ ดี เนี่ยจะเข้าสู่สนามรบสร้าง damage เท่านี้นะครับ เป็นเวลา ห้า วิ แล้วก็ในส่วนนี้ อันนี้ หนึ่งพัน นะครับ อันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย อันนี้ หนึ่งพันหกร้อย โอดีนเยอะสุด อ่ะ เอานี่เลย แล้วก็การ์ดเสริมนะครับ เราก็สามารถที่จะหามาเสริมได้ครับ อย่างนี้เป็นการอาวุธ อย่างนี้เป็น เทพแห่งความตายก็เพิ่มพลังโจมตีครับ ก็อันนี้ไปเลย แล้วก็พิเศษยังไม่มีนะครับ ดาบไม่มี เท้าไม่มี passive นะครับ passive ก็เป็นการโจมตีนี่นะคู่กันนะครับ คู่กันก็จะได้เพิ่มพลังมากขึ้น แทนที่นะครับ เราก็สามารถดูได้นี่เพิ่มพลังป้องกัน ก็ใส่ไปปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้หมดละ ออได้ไหมเออ ออได้นี่หว่า <laughs> อันนี้น่าจะได้เยอะกว่า นี่ไง เห็นปะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็อันนี้ครับ เมื่อปล่อยอีกานะ นี่เห็นปะอย่างเท่ครับ คืนชีพ อ่า บวกพลังนะครับ โจมตี ใส่ไปได้นะครับ เรื่อยๆนะครับ แล้วแต่เราเลยนะ อันนี้เป็นส่วนเสริมละ พลังโจมตีหกสิบ พลังโจมตีร้อยกว่า อ่า นี้นะฮะ พลังโจมตีร้อยกว่า แล้วก็อันนี้พลังป้องกันแปดสิบ เพิ่มพลังโจมตี อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยน อันนี้มันรู้สึกว่ามันได้น้อยนะ เราก็เพิ่มพลังโจมตีดีกว่า แบบนี้เลยนะ คือเราเน้นเป็นพลังโจมตีเป็นหลักนะ นี่ อันนี้ก็มีพลังของเทพเจ้าเราสามารถดูได้ครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะว่าหลังจากอัพเซตมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ก็ต้องบอกครับว่าเท่ขึ้นแน่ๆ แล้วก็พลังโจมตีก็จะแรงขึ้นด้วย มาครับ มาถึงก็เจอบอสนะ มังกร มาลุยกันเลยดีกว่า เฮ้ย อ้าว กำลังลุยเลยเนี่ย เฮ้ย เพิ่มพลังสะบัด อืม เห็นไหมครับ มี มีนี่ด้วยนะครับ เป็น หลอดเลือด เราสามารถเพิ่มได้ เฮ้ย จ่อ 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 ฟัน เฮ้ย ช่วย หมุน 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 มัน ฟัน ฟัน นี่ครับ ฟัน ฟันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตอนนี้ หมุน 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 เพิ่มพลังหมุนนะครับ อีกาขั้นสูงได้ยัง ได้แล้ว ปล่อย มาเลย เทพเจ้ามาแล้วนะครับ เอ้ย นี่ไง เพิ่มพลังอีกา โห เป็นไง โคตรแรงอ่ะ เฮ้ย อย่างแรงอ่ะ โห เจอเทพเจ้าโอดีนไปครับ จบเลย แรงจัด ก็สำหรับเกมนี้เนี่ยประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากจะเล่นเกมนี้บอกเลยครับว่าเล่นเพลินมากๆนะ ต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยๆปลดล็อกเนื้อเรื่องแล้วก็ตัวละครใหม่ๆครับ ก็จะทำให้เราเพลิดเพลินกับตัวเกมไปได้มากขึ้นนะ เอาล่ะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ